วิธีการถอดชุด drum unit นะครับออกจากเครื่องนะครับรุ่น Advanced นะครับ 4245 นะครับหรือว่า 42XX ทุกรุ่นนะครับตระกูล Advanced ของ Canon นะครับขั้นแรกนะครับเปิดฝาหน้าออกมานะครับ บิดตัวบิดนะครับสีฟ้านะครับบิดไปทางขวานะครับ แล้วก็เอาถังหมึกเสียออกครับแล้วจะมีน็อตตัวนี้นะครับน็อตชุดล็อก DV นะครับล็อกตัวชุด DV ให้ ตัวยก DV นะครับตัวนี้ถอดน็อตหนึ่งตัวนะครับบิดไปทางขวานะครับ ชุดดำนะครับ เปิดฝาประตูตัวนี้นะครับกดปุ่มนะครับ เปิดฝาประตูออกก่อนนะครับ ตัวนี้แล้วก็ ตัวนี้ครับจับตัวนี้ครับนี่กดตัวนี้ยกมาเลยครับนี่ รางอยู่ตรงนี้นะครับสังเกตตรงรางนะครับนี่ ถอดนะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดที่ซื้อชุดนี้ไปทั้งชุดนะครับเวลาเปลี่ยนนะครับแกะซีลออกหมดนะครับแล้วก็เวลาเปลี่ยนก็ คว่ำตรงนี้ลงนะครับ ให้เข้ารางเหมือนกันนะครับสองรางนี้ครับแล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ นี่ แล้วก็ บิดตัวนี้ขึ้นนะครับแล้วก็ขันน็อตนะครับ น็อตให้แน่นเสร็จปุ๊บใส่ตัวนี้นะครับ ตัวถังหมึกเสียนะครับ บิดสีฟ้าลงมานะครับ ปิดฝาหน้าเข้าไปนะครับ แล้วก็ปิดฝาด้านข้างนะครับ เสร็จวิธีการถอดชุด drum unit แล้วนะครับ การถอดใส่ชุด drum unit นะครับตัวนี้ ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ